มื้อเย็นวันนี้เป็นมื้อที่สามี request มาเองเลยค่ะ วันนี้นางอยากกินแกงถั่วแขกตุรกี เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เริ่มต้นเมนูนี้ของอิงด้วยการนำถั่วแขกที่อัด freeze ไว้มาละลายน้ำ เป็นถั่วแขกที่แม่ย่าหั่นแล้วก็เอามาแช่ freeze ไว้ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆที่เราจะใส่ในแกงวันนี้ก็จะมีหอมใหญ่กระเทียมแล้วก็มะเขือเทศล้างทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หรือใครอยากจะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน แต่ว่าอิงดูที่แม่ย่าทำมาก็คือจะหั่นประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของมะเขือเทศนั้นพ่อๆก็คือไม่กินเปลือกมะเขือเทศนะคะ เพราะฉะนั้นอิงก็จะต้องปอกเปลือกให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ปีนี้แม่ย่ายังไม่ได้ปลูกมะเขือเทศนะคะ ต้องอาศัยซื้อจากในตลาดมากินค่ะ มะเขือเทศรอบนี้ได้มาจากในตลาดกิโลละประมาณ แปดสิบ บาท ลูกใหญ่ๆ สวยๆ หวานฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน วัตถุดิบที่เราใช้ทำแกงถั่วแขกตุรกีในวันนี้ก็มีแค่นี้เลยนะคะ เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อถั่วแขกที่ละลายน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักที่เราหั่นไว้ตามลงไปได้เลยค่ะ ดูสีสันในหม้อตอนนี้คือสวยมากทุกคนค่ะ แกงของอิงในวันนี้ก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็คนอร์ก้อนค่ะ แล้วก็มีใส่พริกป่นหวานไปด้วยนิดนึงนะคะเพราะพ่อขอมาค่ะ แล้วก็สำคัญมากที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันมะกอกค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เลยนะคะ ง่ายมาก ส่วนใครจะกินรสชาติขนาดไหนนั้นก็กะกะเอานะคะ อันนี้อิงปรุงรสก็กะกะเอานะคะ แต่มั่นใจว่ามันน่าจะอร่อยแน่นอน เพราะว่าอิงใส่คนอร์ก้อนไปก้อนนึงเลยค่ะ ใส่ไปทั้งก้อนขนาดนี้ไม่นัวก็ให้มันรู้กันไปนะคะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนๆนิดหน่อยนะคะ ปิดฝาตั้งไฟอ่อนค่อนกลาง ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ในระหว่างนั้นก็เปิดฝามาเช็คได้นะคะ เช็คดูว่าถั่วของเราสุกตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง หากได้ความสุกของถั่วตามที่เราต้องการแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเมนูนี้ก็จะนิยมทานกันในช่วงหน้าร้อน เพราะว่าถั่วสดๆจะมีให้ทานในช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะ แต่อันนี้ของอิงก็ใช้ถั่วข้ามปีไปเลยนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ